เหม็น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  โอ้โห นี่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  มาดูนี่ มาดูนี่ เม็ดข้าวนะ กูนึกว่าลูกมะละกอ นี่ ไอ้บอย บอย บอย ไปบอกเสด็จพ่อมาดูข้าวไทยนี่หน่อย โอ้โห ดูดิ เม็ดข้าวเบิ่มเลย ฮะ เปรียบเทียบดูแล้วนะ เม็ดข้าวของเขมรกับข้าวไทยมันคนละไซส์กัน นี่แหละ สาเหตุทำไมจีนเขาถึงเลิกซื้อข้าวไทย ทำไมจีนเขาถึงสนใจและคุณภาพของข้าวไทย ไอ้บอย ไปเรียกเสด็จพ่อฮุนเซนมาดูหน่อยนี่ มาดูเม็ดข้าวไทยนี่ ทำไมสิงคโปร์เขาถึงกินข้าวไทยนะ ทำไมเขาไม่ซื้อข้าวเขมร ดูดิ โอ้โห คุณภาพและการผลิตนะ มันช่างแตกต่างกันเหลือเกินนะ เม็ดข้าวนะเนี่ย นึกว่าลูกมะละกอใหญ่เบิ่มเลยนะ ส่วนข้าวเขมร ใครเขาจะไปซื้อ ดูดิข้างล่างอะไถทิ้งกันแล้วทุกคนนะ ก็สงสารชาวบ้านเขานะ ก็ยังว่าแหละ เสด็จฮุนเซนน่ะเนาะ ไม่เคยให้อะไรชาวนาเลยเนาะ หลอกให้แต่เขาทำไร่ทำนา ไม่บอกว่าทำยังไงยังไงถึงจะได้ผลผลิตดี หันมาดูประเทศไทยนี่ ความทันสมัย เก็บเกี่ยวข้าวของไทยดูนะ เนี่ย ข้าวไทยจะไปซาอุแล้วนะบอยเอ้ย ข้าวเขมรกับมันฝรั่งอ่ะ ได้ข่าวว่าราคาดีดีมีใครซื้อหรือยังเนาะ เนี่ย ข้าวประเทศไทยนะครับ คนไทยนะครับ เวลาเขาทำผลผลิตอะไรต่างๆนานานี่ คุณภาพและมาตรฐานของไทยอ่ะ มักจะมาก่อนเลยนะ สังเกตดูนะครับ ผลหมากรากไม้ของไทย ไม่ใช่เขาทำและปลูกตามธรรมชาติและจะเก็บมาขายนะ คนไทยเขาใส่ใจพิถีพิถันรู้ไหมครับ ผลหมากรากไม้ของไทยนี่ ส่งออกไปต่างประเทศเยอะมากเลยนะ ไทยเนี่ย ส่งออกไปจีนนี่เยอะมากนะ พวกทุลงทุเรนอะไรของสำเร็จรูปต่างๆนานาเกี่ยวกับผลหมากรากไม้ ทุกอย่างของไทยอ่ะมีคุณภาพนะ ทั่วโลกเขารับรู้ว่าไทย หรือว่าเกษตรกรไทยนี่เขาให้ความยอมรับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยผมก็ไปดูข่าวมาว่าทางฝั่งนู้นอ่ะ ฝั่งไอ้ซาอุฝั่งอ่าอะไรอัฟกานิสถานอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็มีการสนใจในการทำเกษตรของไทยนะ ส่วนประเทศบอกพรจำไม่ค่อยได้ แต่จำคร่าวๆว่าโซนฝั่งยุโรปเนาะเขาให้ความสนใจเกี่ยวกับเกษตรกรไทยนะครับ ทุกคน เนี่ยคุณภาพของเกษตรกรไทยเนี่ยดีมาก ส่วนข้าวเขมรนะครับ เรามาดูแล้วนะครับ มาดูแล้วพืชพันธุ์เม็ดอะไรเหมือนการดูแลไม่ค่อยถึงนะ เหมือนคล้ายๆแบบว่าคุณภาพของเม็ดข้าวอ่ะมันไม่ได้ ทุกคน พอมันโดนน้ำโดนอะไรแล้วมันทำให้ข้าวลีบข้าวเปื่อยนะ เม็ดข้าวก็ออกมาไม่ค่อยสวย น้ำหนักมันก็ไม่ได้ ทำให้ราคาข้าวอ่ะมันตกต่ำเหลือจากสิบบาทอะไรเนี่ยมันก็จะเหลือมาบาทสองบาทสามบาทอะไรเนี่ย เพราะคุณภาพมันไม่ได้ เห็นไหมครับ ข้าวไทยนะครับ อยู่ใน รวงข้าวอ่ะเม็ดมันใหญ่มากเลยนะ และรวงใหญ่มากเลยนะรวงข้าวเนี่ยใหญ่มากเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่า การดูแลของเกษตรกรไทยนี่ค่อนข้างจะเป๊ะและ บำรุงข้าวได้ดีดูแลได้ทั่วถึงเพราะฉะนั้นข้าวไทยเนี่ยตอนนี้ราคาพุ่งกระฉูดเลยเพราะสาเหตุข้าวไทยพุ่งเพราะไทยไม่นำข้าวมาจากเขมรทำให้ ข้าวมันระบายออกได้ดีนะครับทุกคนข้าวระบายออกได้ดีมันทำให้ราคาข้าวสูงขึ้นเนี่ยตอนนี้เกษตรกรนี่โอ้โห ยิ้มกันแฉ่งเลยนะฝั่งเขตชายแดนเนี่ยโอ้โหตอนนี้นะ ยิ้มกว้างกันเลยนะเพราะข้าวไทยตอนนี้ เห็นล่าสุดว่า กระทรวงของ ชาวไทยนี่ ไปคุยฝั่งซาอุนะเหมือนซาอุก็ก็สนใจในเรื่อง เกี่ยวกับข้าวไทย อาจจะมาซื้ออีกล็อตใหญ่ๆก็ได้ทุกคนนะเกษตรกรไทยก็ยิ้มรอได้เลยเพราะว่าตอนนี้ข้าวไทยค่อนข้างดีราคาขึ้นเนี่ยปีใหม่นี่จะขึ้นเพิ่มกว่านี้อีก นะผมก็ มองว่า ข้าวไทยอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นของไทยค่อนข้างจะ มีมาตรฐานสูง เพราะฉะนั้นคนเขมรถ้าจะเอาการทำไร่ทำนามาเปรียบเทียบกับไทยมันคนระดับนะไทยถึงจะทำเยอะนะครับแต่คุณภาพในการทำเกษตรกรของเขานี่ค่อนข้างมาตรฐาน ดีเยี่ยมนะส่วนเขมรการทำไร่ทำนาก็ยังแบบ ไม่มีมาตรฐานน่ะทำลุ่มๆนอนๆนะก็เหมือนแบบทั่วบ้านไอ้ชาวบ้านทั่วไปแบบทำ ทำไร่ทำนาแบบบ้านๆทั่วไปยังไม่เป็นมืออาชีพพอส่วนไทยนะครับอุปกรณ์ต่างๆนานาการบำรุงหรือว่า ปุ๋ยอะไรต่างๆนานาค่อนข้าง ถึงนะ ไทยนี่ การทำเกษตรกรของไทยนี่ค่อนข้างเก่งนะ บางทีนี่แทบจะไม่ใช้ปุ๋ยนะแต่ใช้พวกปุ๋ยหมักปุ๋ยธรรมชาติอะไรเนี่ยคนไทยเก่งนะครับอันนี้ยอมรับเลยทั่วโลกหรือหลายๆประเทศเนี่ยค่อนข้างมาเรียนรู้จากประเทศไทยเรื่อง ปุ๋ยเกษตรหรือปุ๋ยเกี่ยวกับหมักธรรมชาตินี่นะฝั่งลาวก็บางคนก็เข้ามาเรียน ทางภาค อีสานเยอะนะครับแล้วก็นำไปใช้ที่ประเทศลาวแล้วมันค่อนข้างได้ผลได้ดีเยี่ยมอันนี้แหละผมจึงบอกว่าถ้าอยากเก่งนะครับอยากได้ดิบได้ดีเราต้องมองประเทศไทยเป็นหลักนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหจะ เบี่ยงเบนประเด็นหรือว่าของไทยไม่ดีอย่างนู้นนี้ไม่ใช่นะครับถ้าเราอยากให้ประเทศชาติเจริญ อ่ะรวมถึงตัวตัวตัวผมเองด้วยหรือว่ารวมถึงตัวเราเองด้วยก็เหมือนกันนะถ้าเราอยากเก่งอยากพัฒนาเราต้องมองดูพ่อแม่พี่น้องชาวไทยบ่าวพรนี่ยอมรับนะครับ ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในแผ่นดินไทยอ่ะยอมรับว่าชีวิตดีขึ้นมากนะครับ จากเราไม่มีอะไรเลยนะครับอ่ะเราก็เริ่มมีอะไรเป็นบางชิ้นบางอันนะครับนะวันหนึ่งบ่าวพรก็มองว่าตัวเองน่าจะไปได้ดีเพราะว่าเรามาเห็นประเทศไทยแล้วเราก็ อ่า เอาส่วนที่มันจะพัฒนาเราเองอ่ะมาพัฒนาส่วน ส่วนตัวเราให้เรามีศักยภาพเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็น การทำงานหรือการหาเงินหาอะไรแล้วแต่นะครับบ่าวพรนี่จะศึกษาจากพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะ รวมถึงการหาเงินในโลกออนไลน์ก็แล้วแต่นะอย่างเช่นทำ YouTube ทำ เกี่ยวกับโซเชียลอะไรต่างๆนานาผมก็จะมองเอ๊ะคนไทยเขาทำยังไงเขาถึงหาเงินในอากาศได้นะเราอาจจะไม่เก่งเราอาจจะไม่รวยเหมือนพ่อแม่พี่น้องชาวไทยแต่เราสามารถพัฒนาตัวเองแล้วก็นำไปเลี้ยงดูครอบครัวได้นะครับนี่แหละผมจะบอกว่าอยากเก่งอยากพัฒนาอยากมีความสามารถต้องดูประเทศไทยเป็นหลักว่าเอ๊ะเขาเดินไปในทิศทางไหนนะครับนะไม่จะไปทำตัวเหมือนเขมรครับเขมรเขาไม่เอาไทยนะครับเขาเอาแต่แนวคิดและก็การพัฒนาของเขานั่นแหละประเทศของเขาถึงด้อยกันพัฒนาผมก็อยากให้คนลาวทุกคนหันมามองประเทศไทย คนไทยเขาทำยังไงนะครับเขาถึงมีศักยภาพในด้านการหาเงินหรือว่าเกษตรกรอะไรต่างๆนานาให้มันดีขึ้นทำให้ประเทศชาติร่ำรวยนะครับนี่แหละผมจึง ได้โอกาสมาดูประเทศไทยแล้วโอ้ผมถึงเข้าใจว่าคนไทยนี่มีความ ละเอียดทุกอย่างมีมาตรฐานสูงนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะนี่แหละครับทุกคนตอนนี้ข้าวไทยราคาดีนะก็สมเหตุสมผลนะเม็ดข้าวไทยโอ้โหเนาะเม็ดดีนะครับคุณภาพสูงเนี่ยตอนนี้นะครับได้ข่าวว่าซาอุจะมาซื้อนะนะบ่าวพรก็ดีใจกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยด้วยโอ้โหจากข้าวมีมาตรฐานอยู่แล้วนะทีนี้ข้าวมาระบายออกเยอะราคาก็น่าจะพุ่งสูงขึ้นอีกคราวนี้นะครับไอ้บอยมันก็จะอิจฉาคนไทยครับโอ้ย ข้าวไทยราคาขึ้นเอาขึ้นเอานะไปบอกสมเด็จฮุนเซน ของพ่อบอยด้วยนะ เมื่อไหร่จะพัฒนานะครับไม่ใช่จะเคลมแต่ประเทศไทยอย่างเดียวนะบอยนะ